คำอธิษฐานสมาธิ ข้าพเจ้า ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธ พุทโธ พุทโธ
การที่พวกเรา ได้ฝึกปฏิบัติ จะเรียกว่าการทำสมาธิก็ตาม การภาวนาก็ตาม อะไรเหล่านี้ อยากให้พิจารณาว่าสิ่งที่พากันกระทำนั้นมีประโยชน์ต่อผู้กระทำหรือต่อผู้ปฏิบัติ ไม่ใช่สิ่งที่ไม่มีประโยชน์ หรือเป็นสิ่งที่หาสาระไม่ได้ แล้วก็เป็นของเฉพาะตน ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นง่ายๆ คล้ายๆกับว่าเราขยันทำมาค้าขาย ขยันทำมาค้าขายด้วยความภาคเพียร โดยวิริยะอุตสาหะหนักเอาเบาสู้ ผลที่เกิดจากการขยัน ก็ย่อมได้เงินทอง เมื่อมีเงินทองแล้ว เราจะสามารถจับจ่ายใช้สอย มีความปรารถนาต้องการที่จะซื้ออะไร แล้วก็สามารถที่จะซื้อในสิ่งที่เราปรารถนาเราต้องการได้ เรียกว่าเป็นคนรวย เพราะว่ามีเงินมีทอง เงินทองเกิดจากการขยันหมั่นเพียร ในการประกอบอาชีพทำมาค้าขาย อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟัง คนที่ มีความเกียจคร้าน หนักไม่เอาเบาไม่สู้ กินกินนอนนอนเที่ยวเตร่ ใช้เวลาให้ หมดไปเปล่าๆ ถ้าไม่มีสมบัติเก่า การที่จะมีเงินมีทองมาจับจ่ายใช้สอย มันก็เป็นไปไม่ได้ อันนี้ฉันใด การปฏิบัติสมาธิ ภาวนาก็เหมือนกัน หากเรามีความขยันหมั่นเพียร ในการปฏิบัติในการภาวนา ย่อมเกิดประโยชน์ จุดประสงค์ของการทำสมาธิ คือการสะสมพลังจิต พูดอย่างนี้อาจจะมองไม่เห็นภาพ เรา ผู้ เป็นนักเรียน ศึกษาเล่าเรียน การที่จะเรียนหนังสือเก่ง มีความจำดี สามารถจดจำวิชาความรู้ ที่เราศึกษาเล่าเรียนได้ หนึ่งอาศัยความจำ ความจำเกิดจากการอ่านตำรับตำรา ความจำเกิดจากการจดจำสิ่งที่ครูบาอาจารย์สอน คือจดจำจากสิ่งที่เห็นจากสิ่งที่ได้ยิน จำได้มากจำได้แม่น สามารถตอบคำถามได้ คะแนนการเรียนก็ย่อมจะดี การที่จะจำสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้แม่น ไม่หลงลืมก็คือต้องมีสมาธิดี หากเรามีความเพียร สมองความจำอาจจะมีความแตกต่างกัน แต่ถ้าเรามีความขยันหมั่นเพียร ตั้งใจท่องบน ตั้งใจจดจำ ตั้งใจอ่านหนังสือ โอกาส ที่เราจะจดจำ โอกาสที่จะตอบคำถาม โอกาสที่จะมีความรู้ ย่อมจะมากกว่า ผู้ที่ไม่สนใจ เรียนหนังสือก็สักแต่ว่าไปนั่งนั่งไปอย่างนั้น ไม่ตั้งใจฟัง ไม่ตั้งใจจด ไม่ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เมื่อเวลาสอบวัดความรู้ผลออกมาย่อมจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ฉะนั้นจะเห็นได้ว่า เราสามารถที่จะ สร้าง วิชาความรู้ สร้างสิ่งดีงามให้เกิดขึ้นได้ ได้จากใครล่ะ ก็คือได้ที่ตัวของเรานั่นเอง หากเรา พบครูบาอาจารย์ดี มีความเชี่ยวชาญในสาขาวิชาต่างๆ แต่เราไม่สนใจ ที่จะ เข้าใกล้ครูบาอาจารย์ เราก็พลาดโอกาส เรามีโอกาส ที่เราจะศึกษาเล่าเรียน แต่เราไม่ใช่โอกาสที่เรามี ในการศึกษาเล่าเรียน เราก็พลาดโอกาส บางคน ไม่มีครูบาอาจารย์ ที่มีความเชี่ยวชาญ ต้องแสวงหา ไม่มีโอกาสที่จะศึกษาเล่าเรียน ต้อง ทำงานทำการไม่มีโอกาส ของเรานี่มีโอกาสทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ลำบากไม่เดือดร้อน อันนี้ พูดเพื่อให้คิดให้ได้ ใช้โอกาส ใช้เวลาที่เรามี พยายามที่จะสร้าง โอกาสให้กับตนเอง การทำสมาธินี้นะ นอกจากเป็นการสะสมพลังจิต เป็นโอกาสที่เราได้ออกกำลังกาย เดินจงกรม เราออกกำลังกาย ย่อมจะทำให้ร่างกายมีความแข็งแรง จิตใจ มีความปลอดโปร่ง ตื่นนอนเช้าๆเราได้ออกกำลังกายได้เดิน นะร่างกาย ย่อมจะมี ความกระฉับกระเฉง ร่างกายแข็งแรง เราสูดลมหายใจเข้าในตอนเช้าๆ อากาศ ออกซิเจนเข้าไป ภายในร่างกาย ช่วยขับอากาศที่เสียที่มาหมักหมมอยู่ข้างในคาร์บอนไดออกไซด์ ออกมา โอกาสดีกว่าคนที่นอนตื่นสายคนไม่ออกกำลังกาย แค่เราหายใจเข้า อากาศดีๆเข้าไปหายใจ ขับอากาศเสียๆออกมา อย่างเป็นระบบอย่างสม่ำเสมอ ก็ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง ยิ่งมีวิธีการอย่างอื่นเช่นการดื่มน้ำเปล่าน้ำอุ่นในตอนเช้าๆเข้าไปขับล้างลำไส้ขับล้างของเสียมีการถ่ายหนักถ่ายเบาออก โอ้ ร่างกายยิ่งสบายเลย เนื้อตัวก็ไม่ สกปรกเนื้อตัวไม่เหม็น เหงื่อใครออกมาก็ไม่เหม็น ผิวพรรณก็ย่อมจะดี อันนี้เป็นหลักที่เราสามารถทำได้ เป็นหลักในเชิงวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้น ถ้าหากเราฝึกทำอย่างนี้นะประโยชน์ย่อมจะเกิดขึ้น ประโยชน์ย่อมจะเกิดขึ้น เป็นคนมีสุขภาพแข็งแรง มีความคิดความอ่าน ที่เฉียบคม อันนี้เป็นสิ่ง ที่ตัวของผู้ปฏิบัติ จะทำได้เอง ในพุทธประวัติ มีคำที่ เรียกอย่างหนึ่งว่า อภิญญาญาณ ความรู้ ที่มีความยิ่ง เรียกว่ายิ่งกว่ามนุษย์ธรรมดาทั่วๆไปอภิญญาญาณ แล้วก็มีมาก่อนพุทธศาสนาอีก อภิญญาญาณ มีความรู้ ความรู้ที่ยิ่งกว่าบุคคลทั่วๆไป เช่น อภิญญาญาณ มียกตัวอย่างขึ้นมามันมีอยู่หลายอย่าง เช่นเจโตปริยญาณ การหยั่งรู้ จิตใจ คนอื่น ทิพจักษุ การมีตาทิพย์ โสต จักษุ การมีหูทิพย์ เป็นต้น มีอีกหลายอย่าง รวมถึงบุพเพนิวาสาสกิญาณ สิ่งเหล่านี้นะสามารถฝึกให้เกิดขึ้นมีขึ้น จากการทำสมาธิ อ่าเช่น หูทิพย์ ทิพจักษุ หากเราไม่ใส่ใจ เรามันก็ไม่เห็น เช่นเรานั่ง เรานั่งปฏิบัติอยู่เดี๋ยวนี้ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ถ้าเราไม่สนใจอะไรเลย นั่ง ซึมกระทือ นั่งง่วงนอน แม้เสียงที่พูดอยู่เนี่ย ก็ อาจจะได้ยินแต่ไม่รู้ว่าพูดอะไร แต่ถ้าใครตั้งใจฟัง ตั้งใจฟังทุกประโยค เอาใจจดจ่อ เอาจิตจดจ่ออยู่ที่เสียง ตั้งใจฟัง ก็ย่อมจะเข้าใจเสียง ทุกประโยค อันนี้สมาธิเกิดขึ้น ขยายวงกว้างของเสียงที่ได้ยินอยู่ จากวงแคบค่อยๆขยายออกไป มีเสียงอะไรนอกจากเสียงที่พูดอยู่นี้ที่เราได้ยิน เราลองกำหนดดูสิ เสียงพัดลม เสียงลมพัด มีอะไรอีก นอกจากเสียงพัดลม เสียงลมพัด บางคนอาจจะบอกได้ยินเสียงรถวิ่ง รถอะไรวิ่ง รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ เสียงใบไม้ ลมพัดใบไม้ปลิว เสียงนกร้อง นกอะไรร้อง เนี่ย อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟัง หูมันจะ กระจายสิ่งที่เราต้องการจะได้ยินออกไป กระจายออกไป เหมือนกับเราโยนก้อนหินลงไปในน้ำ เราจะเห็นน้ำมันขยายวงกว้างออกไป มันจะตีวงกว้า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 งออกไป อันนี้ลักษณะเดียวกัน ก็คือ อาศัยส, สมาธิ กำหนดสิ่งที่เราต้องการจะได้ยิน มันก็ขยายออกไป ถ้ายิ่งลืมตา ยิ่งจะประสาทสัมผัสได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เรียกว่าจัก ทิพจักสุตาทิพย์ ก็ลักษณะเดียวกัน เจ้าชาเดินจงกรม ทำสมาธิ ได้ยินเสียงฝีเท้า ที่เดิน บางคนก็เดินไม่มีเสียง บางคนเดินมีเสียง เสียงลากเท้า เสียงเท้าที่สัมผัสกับพื้นศาลา ก็ได้ยินเสียงเดิน เสียงหนักบ้างเบาบ้าง ลากเท้าสั้นบ้าง ลากเท้ายาวบ้าง เสียงที่เดินก่อนขึ้นศาลา เสียงที่เดินมาตาม ถนนตามฟุตบาท เสียงสวมรองเท้า เสียงไม่สวมรองเท้าเนี่ย อันนี้อาศัยมันก็ได้ยิน มันไม่ใช่สิ่งมหัศจรรย์อะไรเลย มันอยู่ที่การฝึก อยู่ที่การฝึก อันนี้พูดให้ทดสอบนะ พูดให้ทดสอบ ไม่ใช่พูดว่ามันเป็นความมหัศจรรย์ พูดเพื่อทดสอบ ว่า เป็นอย่างนั้นไหม เวลาครูสอนหนังสือเนี่ย เราทำสมาธิ อย่างดีเลย เอาจิตเพ่งไปที่ตัวของครู เอาตามอง ตัวครู ครูจะเคลื่อนไหวอย่างไร ครูจะ ทำอะไรตาเพ่งมอง หูคอย ฟังเสียงครูจะพูดอะไร เอาจิตเพ่งไปที่ตัวครู จำ จำจากตาที่เห็น จำจากที่หูที่ได้ยิน แต่จะจดจำสิ่งที่เห็นสิ่งที่ได้ยินได้ สมองจะบันทึกลงไป กับอีกคนหนึ่ง ไม่สนใจ ไม่ใส่ใจ มองไม่ใส่ใจฟัง เวลาผ่านไปเท่ากัน ความรู้ที่ได้รับมีความแตกต่างกัน ยิ่งอยากจะเรียนหนังสือเก่งเคยพูดให้ฟังหลายครั้ง เรารู้ตารางสอนว่าเราจะต้องเรียนอะไร เราอ่านตำราไปก่อนเลย พอเข้าชั้นเรียนก็เข้าให้ก่อนเวลาที่ครูเข้า เราเข้าไปเตรียมความพร้อม พอครูเข้าเราก็ใช้วิธีที่บอกมา สอนเสร็จจำได้หรือใช้จดบันทึกถ้าเกรงว่าจะลืม สอนเสร็จกลับมาทบทวนทุกสิ่งทุกอย่างอีกครั้งหนึ่ง อันนี้การันตีได้เลย รับรองได้เลยว่า เรียนหนังสือเก่งจะได้คะแนนดีได้เกรดดีอย่างแน่นอน สิ่งที่พูดมานี้ ตัวของเราสามารถที่จะทำให้เกิดขึ้นได้ ไม่มีใครช่วยเราได้ ตัวของเรา เป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายๆ มีเหตุมีผลในตัวของมันเอง เป็นวิทยาศาสตร์ สามเณรอยู่ในวัยเรียนหนังสือ ลองทำเหมือนที่พูดมาเนี่ย รับรองเรียนหนังสือเก่งๆแน่ๆ เมื่อเรียนหนังสือเก่ง ความรู้เรามี โอ้ อนาคตเราก็ย่อมไปได้ดี นำมาซึ่งความสุขใจ ปลื้มใจ ทั้งตัวเราเอง ทั้งพ่อแม่พี่น้อง กับทุกๆคน นี่พูดให้ฟัง เพื่อนำไปปรับใช้ ให้เกิดประโยชน์ ฉะนั้นการทำสมาธิเนี่ย ให้เราทำเป็นการฝึกฝนเพื่อให้เกิดสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตัวของเราเอง ให้มีความตั้งใจ อย่ามาด้วยความรู้สึกว่าไร้สาระ หรือมาด้วยความรู้สึกหงุดหงิดรำคาญว่าโดนบังคับ พยายามทำให้เกิดขึ้น ให้เราเห็นประโยชน์ของการฝึก ฉะนั้นการฝึกมีประโยชน์ดังที่กล่าวมาก็ขอฝากให้ พิจารณา และนำไปปรับใช้ ให้เป็นประโยชน์ อันนี้จะเกิดความมหัศจรรย์ขึ้น ไม่ว่าจะเป็น ทิพจักษุ โสตจักษุ หูทิพตาทิพย์ มันเกิดขึ้นได้ด้วยตัวของเราเอง มีอีกเยอะ เก้าอย่างสิบอย่างนู่นนะ ให้เราค่อยๆฝึกไปทีทีละอย่างทีละอย่างแล้วปรับใช้ จะเป็นความมหัศจรรย์เป็นความพิเศษ ที่เกิดขึ้นในตัวของเรา สืบไป ตาสดาหุนตุ อาเวราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กาตังปุญญังพรังไมหัง โสเสภกีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ อันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิด